เชิญ
เอาเรื่องของการยื่นภาษี E-TAX ก่อนค่ะอาจารย์คะ
ว่า
50,000 บาท
อืม
ร้านค้าเนี่ยเขาจะส่งทางเมลมาให้
อือ
แต่ตอนเวลาที่เราไปยื่นภาษีปี 68 เนี่ย อันนี้เราต้องปริ้นไปให้กับสรรพากรเขาหรือเปล่าคะ
ถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ต ก็ไม่ต้องปริ้น
ค่ะ
ถ้ายื่นด้วยเอกสาร จะปริ้นไปก็ได้ไม่ปริ้นก็ได้เพราะว่ารายการที่เขาหักภาษีหน้าที่จ่าย กับมูลค่าที่เราซื้อของเนี่ยมันไปปรากฏอยู่ ในคอมพิวเตอร์ของกรมสรรพากรอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมีคนบอกผมว่าสามารถเช็คได้นะว่ารายการนั้นมีไหมถ้ามีก็ไม่ต้องส่ง
อืม โอเค
แต่ผมแนะอย่างนี้ ถ้าใคร มี รายการที่จะขอคืนภาษี ส่งควรจะส่ง
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาทวงถามแต่เขาก็คือบางทีก็ถ้าจะขอคืนเงินเขาก็มีลีลาอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียเพิ่มนั่นไม่ต้องส่งหรอก
อ๋อ ค่ะ จริงๆเราทำโน้ตไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ แคปเอาไว้เอกสารต่างๆ แล้วให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันมันก็จะง่าย
แล้วถึงเวลาจะส่งก็ส่งเขาว่ากันโอเค
ใช่ค่ะ